ครับ
เรื่องนี้หรือเปล่าคะ
หมอปลาบุกสำนักสงฆ์กินฉี่
เรื่องนี้ เออ
ไม่ใช่ดื่มเฉพาะปัสสาวะนะครับคุณผู้ชมฮะ มีการเอามาทำอย่างอื่นด้วย แล้วก็ไปเจอศพปริศนา11ศพด้วยกัน เราต้องตามแล้วล่ะเพราะวันนี้หมอปลาเนี่ยนะฮะไปที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่จังหวัดชัยภูมิ
ค่ะ
ไปถึงปั๊บเพราะว่าได้รับการร้องเรียนบอกว่า มีญาติของผู้สูงอายุหลอกให้เข้าลัทธิประหลาด ประหลาดแหละให้ดื่มปัสสาวะเนี่ย
อืม
ขอโทษนะครับไม่ใช่แค่ปัสสาวะมีเสมหะและสิ่งปฏิกูลของบุคคลที่อ้างว่าเป็นพระบิดา
ว้า ว้าย
พระบิดานี่อยู่สูงกว่าพระพุทธเจ้ากับพระเยซูอีกนะเขาอ้างแบบนั้นนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ขนาดนั้นเลยรวมถึงศาสดาทุกพระองค์ และเขาเนี่ยเป็นคนสร้างโลกใบนี้ โอ้โหมีคนเชื่อเอาวันนี้หมอปลาไปกับภรรยาของเขาไปกับทนายความและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในพื้นที่รวมถึงญาติของผู้สูงอายุที่เข้ามาร้องเรียนว่าถูกหลอก ไปที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งในหมู่บ้านสมุนไพรวังธรรมหมู่หนึ่งตำบลดงกลางอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินางสาวเจนจีราสุวรรณอายุ53อ้างตัวเป็นผู้เสียหายหลังจากคุณยายน้อยแดนคำสารอายุ80ปีเป็นคุณแม่ของเธอนี่แหละถูกหลานสะใภ้ชักชวนมาที่สำนักสงฆ์นี้ เข้าร่วมปฏิบัติธรรมปั๊บเธอก็ว่าแม่ของเธอนะฮะมีพฤติกรรมที่แปลกไปยังไงล่ะครับแปลกอ่ะต้องการให้หมอปลาช่วยตรวจสอบให้หน่อยช่วยเหลือแม่หน่อยเอาตัวแม่เธอกลับมา เธออ้างว่าถูกแม่สั่งห้ามกลับบ้าน ไม่งั้นจะตัดขาดจากลูกจากหลานนะ หมอปลาไปถึงครับบรรดาลูกศิษย์ต่างแตกตื่นตกใจเฮ้ยหมอปลามาได้ยังไงเนี่ยถ้าหมอปลาน่าจะมีเรื่องไม่ดี
ก่อนนะคะ
นะครับ
ถามหนูค่ะ
เข้ามาปั๊บในสำนักผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามากอดแขนแล้วก็ดึงหมอปลาไปหาพระบิดาก่อนโดยบอกว่าไม่ต้องแวะที่ไหนนะ เพราะว่าบุคคลที่จะเข้ามาต้องรายงานให้พระบิดาได้ทราบจากนั้นก็มีจังหวะที่หมอปลาถูกลูกศิษย์เป็นผู้หญิงนะกระชากแขนแล้วมีปากเสียงกันครับ
คุณหยิกผมเลย คุณหยิกผม
เชิญค่ะคุณหมอปลานะคะนี่
คุณเพียดดึง คุณทำร้ายทำไมจะทำร้ายคุณนะ
เปล่า ไม่ค่ะหนูแค่
นี่จะทำร้ายไม่มันจะฟ้องนะฟ้องมันจะทำร้าย
ไม่ทำร้ายค่ะหนูแค่เป็น
เมื่อกี้คุณทำร้ายเมื่อกี้คุณทำร้ายไม่คุณไม่ได้หยอกคุณหยิกผมเลย
ยอกค่ะหยอกค่ะ เอาแล้วหนูเป็นดังแล้วทีนี้
คุณหยิกผมเลย
ไม่ได้หยิกค่ะหนูแค่กอดซื้อ
มาแค่ผมถามว่าคุณเอาศพไปไหนไม่คุณไม่ได้กอด
ต้องไปถามพระบิดาค่ะ อันนี้เนี่ย
ไม่เดี๋ยวคุณมีความผิดนะถ้าคุณไม่ ให้ความร่วมมือคุณมีความผิดนะจำหน้าไปนะคนนี้
กอดซื้อกับไม่ได้
ไม่ได้กอดไม่ได้กอดนะ
โอเคค่ะ
เหมือนไม่พอใจ
มากอดแขนหมอปลาเมื่อกี้ผมชะเง้อหาพี่น้ำฟ้าเลยว่ายืนตรงไหนนั่น
อืม
นะฮะเอาสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้เนี่ยมีเจ้าสำนักชื่อว่านายนัททีหรือนายโจเซฟนะไม่ทราบนามสกุลไม่ทราบอายุที่แน่นอน
ไม่ค่ะ
แต่โจเซฟเนี่ยจะให้ทุกคนที่เข้าปฏิบัติธรรมเรียกเขาว่าพระบิดา
คนนี้เหรอคะโจเซฟ
ใช่ครับนะฮะหรือนายนาทีถ้าชื่อไทยนายนาที
ค่ะ
พระบิดา
สร้างโลกด้วย
ใช่ครับเป็นบิดาของศาสดาทุกศาสนานี่ฮะนี่ฮะ เขาเป็นผู้สร้างโลกอย่างที่บอกรักษาอาการเจ็บป่วยให้กับทุกคนได้ มากินสิ่งปฏิกูลเขาสิ
ว้าย
ไว้ มากินสิ่งปฏิกูลเขามีอะไรบ้างกับสิ่งปฏิกูลเขา ผมทึกทักเอานะว่าคุณผู้ชมกินข้าวกันเสร็จแล้ว เหงื่อใครนะมากินไปปัสสาวะอุจจาระเสมหะก้นบุหรี่ ซึ่งทุกคนพร้อมใจกันเรียกสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเรียกว่าพระโอสถ
โอ้ย
มีฤทธิ์มากป้องกันเชื้อโควิด -19 ได้ด้วยนะครับ
โอ้ติดแน่นอนค่ะลักษณะอย่างนี้
ลูกศิษย์ทุกคนต่างเชื่อสนิทใจถือว่าปฏิบัติตามแล้วก็ไม่มีใครเห็นไหมเมื่อกี้ผู้หญิงที่มาเกาะแขนหมอปลาก็ ใส่ที่ไหนแล้วหน้ากากอนามัยสวมที่ไหนไม่สวม หนักที่สุดคือภาพเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ ดูนะทำใจดีนะ ลูกศิษย์ผู้หญิงสองคนสักการะ หลุมปัสสาวะและอุจจาระของบุคคลที่เรียกว่าพระบิดาครับ ด้วยท่าทางที่ถูกกำหนดขึ้น คือมันต่างจากการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะของศาสนาพุทธนะครับแล้วก็ก้มลง
คุณถึงกับต้องกลืนน้ำลายเลยเหรอคะ
ดื่มน้ำปัสสาวะครับ
ฮะ
แล้วก็เอาช้อนตักสิ่งปฏิกูล
ไม่ได้นะคะ
มาถูมาแตะตามใบหน้า ทุกคนเชื่อว่าทำแบบนี้แหละแล้วจะหายโรคหายภัยไข้เจ็บ
กินแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ พี่กินเข้าไปเลยเหรอ ตรงนี้ใครลบหลู่ไม่ได้นะคะ
ต้องกินเยอะไหมครับ
ที่อื่นนะคะ
ได้ ต้นไม้ต้นละหลายหมื่นหลายแสนนะครับ ที่มาเนี่ย พี่ขายไปนะพี่นะ กินยังไงครับเอาลิ้นแตะลงไปในน้ำเหรอ
จุ่มดูดกินเลยค่ะ แล้วมันมีเหลือไหมล่ะ ไม่มีเหลือเพราะพวกเรากินทุกวัน
ตักต้องตัก
แล้วกินแล้วรู้สึกยังไงพี่
ก็รู้สึกดีนะคะสุขภาพดีแข็งแรงค่ะ
สุขภาพดีแข็งแรง
ไม่เหม็นเหรอฮะ
ไม่เหม็นค่ะ
ไม่มีกลิ่นนะคะ
มีแต่หอม
นอกจากคนจิตไม่ดีเท่านั้นค่ะที่จะได้กลิ่นพระองค์
มีหน้าเหรอคุณผู้ชมครับวันนี้ตอนผมมาถึงสถานี
ค่ะ
น้องๆที่ทำข่าวนี้ ถามกันใหญ่เลยพี่วันนี้มีข่าวนี้พี่จะเล่าข่าวนี้ได้ไหมตอนนี้พวกหนูจะอ้วกกันหมดแล้ว
อืม
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับหลังจากเห็นภาพดังกล่าวนะฮะ นางสาวเจนจิลาบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าทุกคนในสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ถูกล้างสมอง จากบุคคลที่อ้างตัวเป็นพระบิดานั่นน่ะไม่ยอมให้ทุกคนกลับบ้านนะ แล้วเธอเนี่ยรู้สึกเป็นห่วงส่วนพฤติกรรมแปลกๆนอกจากกินสิ่งปฏิกูลแล้วนะครับมีท่าสักการะแบบแปลกๆคือทุกคนห้ามมองหน้าพระบิดานะ ผู้หญิงที่เข้าไปต้องสวมผ้าถุงยาวคลุมเข่าผู้ชายต้องนุ่งกางเกงขายาวและถอดรองเท้าเพื่อเป็นการให้เกียรติพระบิดาอีกด้วย นอกเหนือจากการนำสิ่งปฏิกูลมาดื่มกินทาตามร่างกายเพื่อรักษาโรคแล้วในสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ยังพบศพ ถูกเก็บรักษาไว้อีก11ศพครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่ เมื่อหมอปลาแล้วก็คณะเข้าไปตรวจสอบทราบว่าเป็นศพของลูกศิษย์ ที่เดินทางมาปฏิบัติธรรมแล้วเสียชีวิตอยู่ในนี้ สอบถามได้ข้อมูลว่าเป็นคำสั่งของพระบิดาไม่ยอมให้นำศพส่งคืนญาติเพราะถือว่าเข้ามาถือศีลแล้วเท่ากับว่าเป็นการถวายตัวต่อพระบิดาแล้ว ตายแล้วก็ห้ามเอาศพกลับ นางสาวเจนจิลาร้องเรียนไปยังหมอปลาแล้วก็แจ้งบอกว่าแม่ของเธอได้สั่งเสียไว้นะยอมถวายร่างให้กับพระบิดาแล้วไม่ต้องมาเอาร่างของแม่กลับไปนะ ทีมข่าวสอบถามคุณยายครับว่าทำไมถึงไม่ยอมกลับบ้านไปหาลูกไปหาหลานนะยายคำตอบของท่านทำให้ลูกสาวถึงกับอึ้ง
ค่ะ
เพราะว่า
มาอยู่ดี
ท่านบอก
แล้วอยู่นี่บ่ได้มา
พอใจที่อยู่กับพระบิดา
ขาผู้ใดเด้อ เป็นห่วงให้หยัง
ส่วนตัวคือหมดห่วงทุกอย่างแล้วครับ
มาอยู่น้ำพระบิดามันอบอุ่นมันดีแล้วนี่ที่ให้ย้ายไปใช้อยู่พุ่น
เป็นห่วง
ห่วงเฮ็ดหยังก็ยังบอกว่าบ่ให้ห่วงอยู่
เอ้าก็แม่ห่วงเนาะไม่ยุ่งเลยก็อยากรู้เนาะห่วงอยากรู้เนาะพากลับบ้าน
เป็นห่วงก็มาอยู่ดีกินดีแล้วอยู่นี่บ่ได้มาเป็นขี้ข้าผู้ใดเด้อเป็นห่วงเฮ็ดหยัง
เนี่ย
มาอยู่น้ำพระบิดามันอบอุ่นมันดีแล้วนี่ที่ให้ย้ายไปใช้อยู่พุ่นย้ายบ่ไปตายลูกก็ยังมาสิตายน้ำพระบิดาว่าอ้างที่แล้ว
เออ ก็คือว่าคุณยายกลับไปบ้านเที่ยวนึงคุณยายบอกว่าสิมาหาคำเก่าคำแม่นบ่
มาหาคำเก่าคำล่ะก็คือไปบ่ได้ก็คือมันบ่อยากไปจังใดล่ะก็มาอยู่ก็นอนหลับดีสบาย
เอากับแม่ทั้งคนบ่ให้ลูกห่วงบ่ เราดีสบายนะญี่ปุ่นบ้านก็ติดแอร์หกเตียง 6ฟุตพุ่น
แอร์ก็สร้าง แอร์มันก็ไปบ่ได้ตา
เมื่อตรวจสอบนะครับในสถานที่เก็บศพนะฮะ
แม่ห่วงเนาะ
ไปเจอนี่ครับ
อืม
โรงแก้วสีขาวเขียนว่านางวัน
มีชื่อ
แล้วก็มีดอกไม้ตั้งไว้ทราบว่าเป็นโลงศพของแม่ของพระบิดาส่วนด้านหลังนะครับเป็นเตียงนอนของพระบิดามีโลงศพของลูกศิษย์3โลงโลงศพของเด็กทารก1โลงนะครับลักษณะของโลงศพจะเจาะระบายน้ำเหลืองออกมาด้วย จากนั้นก็เข้าไปยืนใกล้ๆก็เหม็นตลบอบอวนออกมาครับ นายมานะชัยงามดีอายุ45ปีหนึ่งในผู้ปฏิบัติธรรมพาทีมข่าวไปดูความเป็นอยู่ของ เขาแล้วก็โลงศพ พบว่า ในพื้นที่ทั้งหมดมี11ศพครับทุกศพนำมาตั้งไว้ญาติยินยอมแล้วก็มีใบมรณะบัตรถูกต้องนะครับตามกฎหมายโดยญาติของบางศพก็ได้มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่สถานที่แห่งนี้ด้วย ส่วนการบรรจุศพนะครับจะเป็นไปตามกระบวนการของทีมแพทย์จะใส่ถุงซิปแบบมิดชิดแต่ไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนครับแต่ศพก็นะฮะ ไม่ได้ส่งกลิ่นเหม็นเขาบอกแบบนั้นแต่ยอมรับว่ามีน้ำเหลืองไหลออกมาไม่มาก แต่เมื่อทีมข่าวขอให้มานะเปิดโลงศพดูเพื่อพิสูจน์ว่าข้างในมีศพจริงหรือเปล่าเจ้าตัวบอกว่าพระบิดาไม่อนุญาตครับ ขณะที่ญาติเจ้าของศพเนี่ยนะเปิดเผยบอกว่า แม่เนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว3 ปีด้วยโรคชราจากนั้นได้ขออนุญาตพระบิดาเอาร่างแม่ไว้ตรงสถานที่แห่งนี้เชื่อว่าแม่จะไปสบายไม่ได้ทุกข์ทรมานโดยมีพระบิดาประกอบพิธีให้ ศพไม่ได้ส่งกลิ่นเหม็นและจะเป็นคนตัดสินว่าจะต้องฌาปนกิจวันไหนนอกจากนี้นะครับบางวันนะครับศพจะส่งกลิ่นออกมานะฮะเป็นดอกมะลิด้วยนะฮะตามความเชื่อหรือความศรัทธาของลูกศิษย์ที่นับถือแล้วก็จะเอาน้ำเหลืองที่หยดออกมาจากศพนั่นแหละชโลมใบหน้าเป็นยาครับ ต่อมานางอัมพรจำรัดแนวผู้ใหญ่บ้านหมู่2ตำบลดงกลางซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยเข้ามาตรวจสอบด้วยเปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่า
เป็นญาติเขา ญาติเขา
ศพทุกศพแจ้งตายแล้วจริง
จะมี บัตรประชาชนจะมีทะเบียนบ้าน
โดยผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองยกเว้นศพของทารก
มี ลูกหลานมี
นะฮะไม่มีใครแจ้งขณะเดียวกันนะครับ10 ศพที่เหลือมีการแจ้งว่าจะนำไปประกอบพิธีฌาปนกิจแล้วก็ฝังตามขั้นตอน
เขาก็บอกบาง คนเขาก็บอกว่าเป็น โรค เบาหวาน
แต่ไม่ทราบมาก่อนว่าคนในสำนักแห่งนี้เก็บศพเอาไว้โดยไม่แจ้งให้ทราบขณะเดียวกันผู้ใหญ่บ้านก็เปิดเผยอีกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ไม่มีใครเป็นผู้ครอบครองครับ
ไม่มีเลย ไม่มีแต่คนแก่แล้วก็ คนแก่ 50 กว่าขึ้นไป
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะร้อนถึงผู้ว่าแน่นอนลงพื้นที่เลยผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินายไกรสรกองฉลาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินายชาญชัยสอนศรีวิชัยพร้อมกับตำรวจสาธารณสุขจังหวัดกรมการปกครองลงพื้นที่พร้อมหมอปลาเลยนะคะ
ฮะ ครับ
คือโหนี่เรื่องใหญ่นะ
ฮะ
คือไปคุยกับนายนาทีคนนี้เจ้าของสำนักอะค่ะ ก็อันดับแรกต้องบอก
เอ๊ะอยู่
ลูกสำนักก่อน
หมอปลาอยู่ตรง
อืม
ให้คำแนะนำด้านสุขอนามัยว่า
เพชรบุรีใช่ไหมฮะยังรู้เรื่องเลย อยู่ตรงนี้กลับไม่รู้เรื่องซะอีกนะฮะ
อันเนี้ย คือเอาตัดเรื่องความเชื่อไปก่อนนะ
ครับครับ
เอาเรื่องสุขภาพเรื่องสุขอนามัยก่อนอันนี้มันไม่ถูกสุขลักษณะอย่างแท้จริงเลยก็เตือนบอกว่าเชื่ออะไรก็เชื่อได้แต่ว่าขอให้อยู่บนหลักการของเหตุผลด้วย
การไล่ลูกระนาดกันโดยเฉพาะ ที่ต่าง
ความเชื่อแล้วเขาไม่ไปแจ้งใครแต่ที่ว่า
อย่างงมงาย และจะมีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
เราน้อยใจมันมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขบางคน
เป็นข้อหากระทำผิดพรบควบคุมโรคติดต่อเพราะว่าคนในสำนักไม่ใส่หน้ากากอนามัยเลยเดี๋ยวก็จะต้องมีการพิจารณาข้อกฎหมายอื่นๆด้วยนะคะและจะมีการอายัดศพทั้ง11ศพไปชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกทีหนึ่งแล้วก็ต้องตรวจสอบว่าสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้เนี่ยรุกที่สาธารณประโยชน์ด้วยไหมถ้าผิดจริงรื้อทั้งหมดนะคะ
ๆเดี๋ยวผมจะเช็คให้นะฮะว่ามัน
อืม
วันนี้ก็คือนายนาทีโดนรวบอะค่ะ
ครับ
ก็มีการฝากขอบคุณไปที่หมอปลาด้วยที่ลงพื้นที่มาตรวจสอบส่วนตัวผู้ว่าบอกไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าพื้นที่แห่งนี้มีสำนักปฏิบัติธรรมประหลาดแบบนี้ด้วย
โอ้
จริงๆก็เป็นเรื่องน่าอายนะฮะว่าเอ๊ะอยู่หมอปลาอยู่ต้องเพชรบุรีใช่ไหมฮะยังรู้เรื่องเลยผมอยู่ตรงนี้กลับไม่รู้เรื่องซะอีกนะฮะก็ต้องมีการไล่ลูกระนาดกันโดยเฉพาะพวกท้องที่ต่างๆเนี่ยว่าอยู่กันยังไงนะฮะ
ไม่ท่าน
ครับ
อันนี้มันเป็นมานานแล้วแต่ว่า
ครับ
มันอยู่ในป่าบางทีชาวบ้านเขามีความเชื่อแล้วเขาไม่ไปแจ้งใครแต่ที่ว่าเราน้อยใจอ่ะมันมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขบางคนอ่ะมาเป็นลูกศิษย์เขา
เดี๋ยวผมจะเช็คให้นะฮะว่ามันไม่ควรอย่างนี้หรอกนะฮะเพราะอย่างนี้นะครับพี่น้องอยากให้ดูแล้วเป็นอุทาหรณ์พุทธศาสนาเราสอนสองเรื่องเรื่องศรัทธาแล้วก็เรื่องปัญญา มีศรัทธาอย่างเดียวมันก็งมงายไม่ใช้ปัญญาเนี่ย มีปัญญาอย่างเดียวไม่มีศรัทธามันก็จับจดไม่ทำสักทีมันต้องคู่กัน ทั้งศรัทธาและปัญญา
ทีนี้ผู้ว่ากับฝ่ายปกครองและตำรวจสภ.คอนสารเลยวางแผนกันอยู่ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็
อืม
เชิญตัวนายนาทีคนนี้ค่ะเจ้าของสำนักไปสอบปากคำที่โรงพัก หลังจากที่ปล่อยปละละเลยให้มันเกิดเหตุการณ์ที่มันผิดพรบควบคุมโรคติดต่อนะคะบรรยากาศตอนควบคุมตัวต้องฝ่าวงล้อมลูกศิษย์เข้าไปนะแล้วก็ต้องมีการยกมือไหว้ก่อนจะเชิญตัวด้วย นี่ค่ะวุ่นวายเลยทีนี้เพราะลูกศิษย์ก็ไม่ยอมให้พาเขาเรียกว่าพ่อเขาเนาะ
เออ
ไม่ยอมให้พาพ่อเขาไปอะค่ะ แล้วจังหวะที่พาตัวนายนาทีขึ้นรถเนี่ยทีมข่าวก็สอบถามว่ากลัวไหมกังวลว่าจะถูกดำเนินคดีอะไรหรือเปล่าเจ้าตัวก็บอกว่าไม่กังวลอ่ะก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ ส่วนลูกศิษย์ลูกหาก็ตะโกนด่าเลยบอกทำไมทำกับพ่อฉันแบบนี้
อืม
เห็นไม้สารบ่ล่ะมีไม้สารบ่ มีไม้สารบ่ ฮะ
ไม่สอบที่นี่ก็ได้ไม่จำเป็น
สงสัยจะอยากดัง
แล้วความจริงมันต้องว่าต้องแจ้งข้อหาก่อน จะสอบสวนกันน่ะ
มันจับได้ยังไงอ่ะเสียใจที่เลย
มีอะไรเรียกร้องความยุติธรรมให้ไหมมีอะไรอยากบอก
ปล่อย ปล่อยพ่อกู
อะไรนะครับอะไรนะ ปล่อยพ่ออะไรนะครับ
นี่ค่ะก็จริงๆลูกศิษย์ลูกหาตามไปถึงที่โรงพักเลยนะคะจังหวะที่เจ้าหน้าที่เชิญตัวนายนาทีไปสอบปากคำที่สภ.คอนสารน่ะลูกศิษย์ก็ตามไปถึงที่นั่นแหละด่าหมอปลายกใหญ่เลยนะคะ
ครับ ฮะ
ด่าทีมงานทั้งทีมข่าวทั้งเจ้าหน้าที่นี่ก็คือจะไม่ยอมให้พาไปให้ได้เนี่ยเห็นไหม
โอ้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 
คือถึงขั้นดึงลังรถเนี่ยกระโดดขึ้นรถตำรวจไปอีกน่ะ
โอ้โห
ทีนี้ลูกศิษย์คนนึงเขาเอารองเท้าผ้าคลุมลายเสือแล้วก็ไม้เท้ามาส่งให้นายนาทีระหว่างสอบปากคำแต่ตำรวจไม่อนุญาตให้ชาวบ้านเข้าไปเพราะว่ากลัวว่าจะวุ่นวายระหว่างการสอบปากคำนะคะ ซึ่งผู้ว่าก็มีการสั่งให้หน่วยงานความมั่นคงปิดล้อมพื้นที่สำนักนี้เอาไว้ก่อนจนกว่าจะตรวจสอบเสร็จ ส่วนคุณยายน้อยวัย 80 ปีที่ลูกสาวมาร้องเรียนกับหมอปลาล่าสุดคุณยายยอมกลับบ้านกับลูกๆแล้วนะคะก็เลยนำตัวคุณยายกลับไปขอนแก่นแล้วค่ะ
โอ้โห นี่ครับเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธานะฮะ คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์นะครับยืนยันว่าปัสสาวะอุจจาระรวมถึงสิ่งปฏิกูลที่มันออกมาจากตัวเราเนี่ยมันเอากลับไปกินไม่ได้จะไปรักษาโรคไม่ได้บำรุงร่างกายไม่ได้นะรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีนะครับหรือว่าคุณหมอหมูแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเปิดเผยถึงกรณีเนี้ยที่เอาปัสสาวะอุจจาระเสมหะสิ่งปฏิกูลเนี่ยคราบเหงื่อคราบไคลเนี่ย ที่ขับถ่ายออกมาจากร่างกายเนี่ยมันสกปรกทั้งนั้นนะเต็มไปด้วยเชื้อโรคทั้งนั้นทางการแพทย์แผนปัจจุบันไม่แนะนำให้เอามาบริโภคมันเป็นโทษต่อร่างกายครับ
อุจจาระปัสสาวะเสมหะ กรณีดังกล่าวถือเป็นอันตรายอย่างยิ่งครับเนื่องจากอุจจาระปัสสาวะเสมหะและขี้ไคลเป็นของเสียที่ขับออกจากร่างกายซึ่งอุจจาระจะมีเชื้อโรคชนิดต่างๆทั้งเชื้อแบคทีเรียพยาธิและปรสิตขณะที่เสมหะอาจเป็นพาหะนำตัวอ่อนของพยาธิลำไส้และโรคทางเดินหายใจหลายชนิดทั้งวัณโรคและโควิด -19 ครับสำหรับปัสสาวะและขี้ไคลนั้นก็อาจมีการปนเปื้อนของเชื้อโรคและสารเคมีชนิดต่างๆได้เช่นกันครับดังนั้นการทานอุจจาระปัสสาวะเสมหะและขี้ไคล จึงมีผลเสียมากกว่าผลดีอย่างแน่นอนครับและมีความเสี่ยงอย่างมากที่จะรับเชื้อต่างๆเข้าสู่ร่างกายซึ่งหากเป็นเชื้อที่รุนแรงหรือมีอาการรุนแรงถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือดก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะครับ
นี่แหละครับเป็นเรื่องที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิคงจะต้อง ตามอะไรนะเช็คลูกระนาดอย่างที่ท่านบอกอะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านจริงๆนะคะไม่ว่าจะทานข้าวเสร็จแล้วกำลังทานอยู่หรือยังไม่ได้ทาน
ครับ
อิ่มไปเลยทีเดียวนะคะ
ฮะ